One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to remind myself of a time when I, in spite of the way you were mocking me, acting like I was part of your property, remembering all the times you fought with me, I'm surprised it got so things aren't the way they were before. You wouldn't even recognize me anymore. Not that you knew me back then, but it all comes back to me. You kept everything inside, and even though I tried, it all fell apart. What it meant to me will eventually be a memory of a time when I
Tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter.
One thing, I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I designed this rhyme to explain in due time. All I know.
เราจะมาคุยกับเจ้าของรถกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเบนซ์ครับ
เป็นเจ้าของรถคันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คันนี้ปีอะไรครับคันนี้
CBR 650 F ปี 2015 ครับ
อ๋อครับ คันนี้วิ่งเท่าไหร่แล้วนะครับ
อ๋อ ไม่ใช่ไหมครับ
ครับ
ล่าสุดนะครับวิ่ง 3,400 กิโลครับผม ไม่น้อยมากครับ สายจอดครับ
ปีอะไรนะครับ
ปี 2015 ครับ
ทำไมวิ่งน้อยจังครับ
สายจอดครับผม <laughs> ไม่ค่อยได้วิ่งเลยครับ
เหมือนรถใหม่เลยครับ ไม่น่าเชื่อ ทำไมเลือกเป็นสีดำครับคันนี้
ชอบสไตล์แบบดุดันนะครับผม สีดำดุดันหน่อย
ตอนมาใหม่ๆนี่เป็นสีอะไรครับ หรือว่าเป็นสีดำเลยครับ
สีดำสีเดิมรถเลยครับ สีนี้
อ๋อ
สีมาจากศูนย์เลยครับ
ครับผม แล้วของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างครับ
เช่นนะครับ อันนี้ที่เห็นกันอยู่ก็คือชิวหน้าแต่งครับผม ชิวหน้า
ชิวหน้า
ต่อลงมาก็คือไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวแต่ง ไฟเลี้ยวข้าง
เลี้ยวไม่เดิมแน่นอนครับอย่างนี้
แล้วก็กาดหม้อน้ำครับผม
Okay.
กาดหม้อน้ำแต่ง
กาดหม้อน้ำ อาจจะไม่เห็นครับมันมืด แต่ว่าแต่งครับ
ก็กันล้มครับผม
กันลมต้องมีนะครับ
กันล้มครับ กันล้มแต่งนะครับ กันล้ม
เบรกเดิม
ครับฝาเบรกเดิมครับผมเดิม
ใช่ไหมครับ จากโรงงานเลยนะครับเป็นนิชชินใช่ไหมนิชชิน <laughs> น่าจะใช่ฮะ ABS มาจากโรงงานเลยนะ แล้วก็ต่อไปก็
เด่นๆเลยครับท่อนะครับผมท่อแต่งนะครับผม
ท่อครับ ไม่มีไม่ได้นะครับ ไม่มีไม่ขี่ครับ
ออตินเลสซิ่งนะครับผม เป็นท่อ slip-on นะครับ
ว้าว
ขึ้นไป
slip-on ครับ สี่สูบอยู่แล้วนะครับ
สี่สูบเรียงเสียงหวานครับ
Okay.
ต่อไปก็จะเป็นไฟเลี้ยวแต่งครับไฟเลี้ยวตาแมวแต่งนิดนึงครับ
อันนี้คือ ผ่าหมากนะฮะ ไฟท้ายไฟเดิมใช่ไหมครับ
ไฟเดิมครับไฟท้ายเดิม
บางคนถอดนะฮะ เห็นตำรวจก็
Okay.
โดนเลยครับ
ต้องโดนนะฮะ ต้องยอมรับนะ เราชอบแบบนี้ ส่วนยางครับ ยาง
ยางเดิมครับผมยางเดิมจากโรงงานเลยครับผม
เดิมนะฮะ แอบเห็นโช้คหลังก็ ยังเดิมใช่ไหมครับ
เดิมครับผม
จากโรงงานนะพักเท้าหลังก็ยังมีฮะ ยังซ้อนได้
ซ่อนได้ครับ
ซ้อนได้
เป็นเบาะนะครับเบาะคือปาดเฉยๆครับเบาะไปปาด
อ๋อ
ถ้าเบาะเดิมจะสูงกว่านี้
เบาะเดิมจะสูงกว่านี้
ครับ
Okay.
ปั๊มบนก็ปั๊มเบรกบนก็ปั๊มเดิมนะครับผมปั๊มเดิมจากโรงงาน
เดิม
นี่นะครับตัวอุดกระจกนะครับตัวอุดกระจกแต่งนะครับผม
อุดกระจกแต่งนะฮะ HRC CBR 150 650F นะครับ ครับผมพี่เบนซ์มีอะไรแนะนำน้องๆไหมครับสำหรับการดูแลรักษารถครับ
ครับดูแลรักษานะครับผมแนะนำตรงที่ว่าขับเวลาฝนตกนะครับผมเนาะถ้าแบบดูอากาศแล้วฝนไม่น่าจะตกนี้ผมแนะนำให้รีบล้างเลยนะครับเพราะว่าความสะอาดของรถ แล้วก็กันพวกสนิมหลายๆอย่างแล้วก็ขับขี่ระวังด้วยนะครับผมอันตรายนะครับ
Okay.
ขับขี่ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับ
ครับต้องใส่หมวกกันน็อกครับ
รถ ถึงจะรถใหญ่รถเล็กก็เหมือนกัน
ครับ
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เบนซ์มากเลยนะครับที่มาให้ความรู้
ครับผม
และให้ดูรถแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Okay.